สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูแพรวห้องเรียนภาษาไทย ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง วัฒนธรรมทางภาษา ในเรื่องของคำสุภาพ ตัวชี้วัด ใช้คำได้เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล คำสุภาพคือคำที่ใช้ในการสื่อสาร ไม่หยาบคาย และถูกต้องตามกาลเทศะและบุคคล คำสุภาพจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามในสไลด์ถัดไปนะคะ ลักษณะของคำสุภาพ 1. คำสุภาพต้องไม่เป็นคำหยาบ 2. คำสุภาพต้องไม่เป็นคำห้วน 3. คำสุภาพต้องไม่เป็นคำผวน 4. คำสุภาพพูดแล้วไม่มีความหมายหยาบ และ 5. คำสุภาพไม่เป็นคำแสลงหรือคำคะนองนะคะนักเรียน เอาละค่ะ ลักษณะของคำสุภาพ 1. คำสุภาพต้องไม่เป็นคำหยาบ ยกตัวอย่างเช่น คำว่าไอ้ คำว่าอี คำว่ามึง คำว่ากู เวลาเราจะเรียกเพื่อน หรือจะแทนตัวเอง ต้องแทนตัวเองว่า ฉัน เรา และแทนตัวเพื่อนว่า คุณ เธอ ตัวเองก็ได้นะคะ เห็นไหมคะว่า แต่ละภาพ น่าเศร้าและไม่ถูกใจเลย ลักษณะของคำสุภาพ ตัวอย่างที่2 คำสุภาพต้องไม่เป็นคำห้วน ยกตัวอย่างเช่น เออ วะ โว้ย เออ กินอันนั้นก็ได้ ทำอะไรอยู่วะ โถโว้ย อย่างนี้ เป็นคำไม่สุภาพนะคะนักเรียน ไม่ควรใช้นะ ลักษณะของคำสุภาพ แบบที่3 คำสุภาพพูดแล้วไม่มีความหมายหยาบ ยกตัวอย่างเช่น อีเลิ้ง เปลี่ยนเป็นคำสุภาพคือคำว่า นางเลิ้ง ขี้ผึ้ง เป็นคำสุภาพว่า สีผึ้ง เห็นไหมคะว่าคำสุภาพที่พูดแล้วไม่มีความหมายหยาบจะต้องไม่มีคำว่าอี หรือคำว่า ขี้นั่นเองค่ะ ต่อไป ลักษณะของคำสุภาพตัวอย่างที่4 คำสุภาพต้องไม่เป็นคำผวน ยกตัวอย่างเช่น ผักบุ้ง ผวนได้เป็น พุ่งบัก พุ่งบัก ผักบุ้ง ผักบุ้ง พุ่งบัก ไม่ผวนนะคะ ต่อไป ไปตลาด ผวนได้เป็น ปาดตะไล เอ๊ะ ปาดตะไล ไปตลาด ไปตลาด ปาดตะไล ไม่เอานะนักเรียน ไปตลาดก็คือไปตลาดนะคะ ต่อไปลักษณะของคำสุภาพแบบที่ 5 จะต้องไม่เป็นคำแสลงหรือคำคะนอง คำแสลงหรือคำทับศัพท์หรือคำคะนองที่เราใช้ยกตัวอย่างเช่น เท โดนเท ฉันโดนเทอีกแล้ว นักเรียนชอบใช้คำนี้ เท หรือโดนเท หมายถึง โดนทิ้งหรือผิดนัด ถ้าหากว่าถูกผิดนัดก็ใช้ว่าถูกผิดนัดนะคะ ไม่เอาว่าโดนเทนะนักเรียน ต่อไปคำว่า ปังมาก นักเรียนคงจะเคยได้ยิน ปังมากแม่ ปังมาก หมายถึงอลังการหรือโดดเด่น ถ้าอลังการก็อลังการ ถ้าโดดเด่นก็ใช้โดดเด่นนะคะ ปังมาก นักเรียนอาจจะใช้พูดกับเพื่อน แต่ไม่ควรนำมาใช้ในภาษาเขียน หรือพูดกับผู้ใหญ่นะคะนักเรียน เอาละค่ะ คำสุภาพที่เราใช้ก็มีใช้ได้ตั้งแต่บุคคล การกระทำ สถานที่ ร่างกาย แล้วก็สัตว์ มีคำสุภาพอยู่ในนั้นนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปติดตามในสไลด์ถัดไปเลย คำสุภาพที่ใช้กับบุคคล ยกตัวอย่างเช่นคำว่า พ่อ คำสุภาพของคำว่าพ่อ คือคำว่า บิดา บางคนอาจจะใช้ว่า คุณพ่อ แต่บิดาเราจะใช้กับภาษาเขียนนะคะ ต่อไปคำสุภาพที่ใช้กับบุคคล เช่นคำว่าแม่ คำสุภาพคำว่าแม่คือคำว่า มารดาค่ะ คำสุภาพที่ใช้กับบุคคล ตัวอย่างที่ 3 คือคำว่าลูก คำสุภาพคำว่าลูกคือคำว่าบุตรนั่นเอง คำว่าบุตรนี่นะคะ นักเรียนสามารถใช้ในภาษาเขียนได้เลย ต่อไปคำสุภาพที่ใช้กับการกระทำ เอ๊ะ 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 เห็นภาพนี้ไหมคะ คำว่าตด คำสุภาพคือคำว่า ผายลม อุ๊ย ใครผายลมน่ะ หรือคำว่าผายลมก็สามารถใช้กับภาษาเขียนก็ได้นะคะนักเรียน เวลานักเรียนจะแต่งนิทานก็สามารถใช้ได้เลย คำสุภาพการกระทำ คำว่า อ้วก คำว่าอ้วก คำสุภาพคืออาเจียน เวลาเราไปหาคุณหมอ คุณหมอวัดไข้ คุณหมอถามอาการ ก็จะใช้คำว่า อาเจียนนะคะ คำสุภาพการกระทำ คำว่า ฉี่ คุณครูจะเจอบ่อยมากเลย เวลานักเรียนขอไปเข้าห้องน้ำ นักเรียนจะบอกว่า คุณครูคะ คุณครูครับ ขออนุญาตไปฉี่นะ ไม่ได้นะ นักเรียนต้องใช้คำสุภาพว่า ปัสสาวะ คำสุภาพที่ใช้กับสถานที่ โรงหนัง คำสุภาพคือคำว่า โรงภาพยนตร์ คำสุภาพที่ใช้ในสถานที่คำว่าส้วม คือคำว่าห้องน้ำ ส้วม คำสุภาพคือคำว่า ห้องน้ำนะคะ ต่อไปคำสุภาพที่ใช้กับสถานที่ เช่น ท่ารถ ท่ารถ คำสุภาพคือสถานีขนส่งนะคะนักเรียน ต่อไปคำสุภาพในหมวดร่างกายมีเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าคุณครูแพรวยกตัวอย่างมา 2-3 ตัวอย่างนะคะ คำว่าหัว คำสุภาพคือคำว่า ศีรษะ คำว่านม ถ้านักเรียนพูดว่านม เราจะนึกถึงการดื่มนม กล่องนม แต่คำสุภาพคือหน้าอกที่หมายถึงร่างกายของเรา คำว่าตะตะตะตูด คำสุภาพคือคำว่าบั้นท้ายนะคะนักเรียน หรือจะเรียกให้น่ารักก็คือก้น แต่ใช้บั้นท้ายจะสุภาพมากกว่านะ ทีนี้เรามาดูคำสุภาพในหมวดสัตว์กัน แมว คำสุภาพใช้คำว่า วิรา น่ารักเชียว คำสุภาพของคำว่าควาย ควาย คำสุภาพคือ กระบือ อย่าลืมนะคะ คำสุภาพของคำว่าควาย คือกระบือ อ้าว นักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหม ปลาสลิด คำสุภาพของปลาสลิดคือ ปลาใบไม้ค่ะ ดูจากลวดลายของมันนะคะนักเรียน อ้าว หมดซะแล้ว วันนี้คุณครูแพรวก็มีแบบทดสอบเรื่องคำสุภาพมาให้นักเรียนได้ฝึกทำกันด้วยนะคะ ข้อที่ 1 เกษตรกรมักเลี้ยงโคจุดๆไว้ใช้งาน ควรเติมคำใดลงในช่องว่างจึงจะเหมาะสม 1. วัว 2. ควาย 3. มหิงสา 4. กระบือ ข้อ 2 มีข้อย่อย 2 ข้อนะคะ พิจารณาประโยคที่กำหนดให้ และเลือกคำเติมลงในช่องว่างให้เหมาะสม 1. แม่ให้ฟ้าใสนำผ้าเช็ดตัวที่ชื้นไปจุดๆเลือกดูนะคะ จะใช้คำว่าผึ่งแดดหรือตากแดดดี 2. ดวงแก้วป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ จึงต้องไปให้จุดๆรักษา เราจะใช้คำว่าหมอหรือคำว่าแพทย์ดีคะนักเรียน วันนี้มีข่าวดีมาบอก คุณครูแพรวมีมาให้แค่ 2 ข้อนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คำสุภาพไม่ง่ายไม่ยากแต่ก็ไม่เกินความเข้าใจ ก่อนจากกันไปในวันนี้ อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ ช่องครูแพรวห้องเรียนภาษาไทยกันด้วยนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ